โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีนะนะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ สวัสดีคนที่กำลังรับชมวิดีโอของผม ทุกๆคนเลยนะครับ ผมอเล็กนามผู้สอสันก็กราบสวัสดีมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ฝนกำลังตกนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอกุดชุมกำลังเดินทางกลับ เอ่อ ในเมืองยโสธรเนาะ ซึ่ง สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ข้างหน้าคุณผู้ชมเห็นไหมครับ อ่า ฝนก็กำลังตกปล่อยๆเนาะ ตกปล่อยๆ แล้วก็ตกแบบริน ทีเนี้ย มัน มัน มันมี เอ่อ น้ำ น้ำท่วมถนน แล้วก็น้ำเจิ่งนองถนนอย่างเงี้ย คือวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปัน สาระดีๆ แล้วก็เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับวิธีการขับรถ เอ่อ ลุยฝนลุย น้ำที่ที่ท่วมบนถนนแบบนี้แหละ ก็ มีความรู้ก็มาแบ่งปันกันครับ คุณผู้ชม เรามีประสบการณ์อะไรดีๆ มาเราก็บอกกันเนาะ บอกกันในช่องนี้แหละ เที่ยวทั่วไทย byAlex นี่แหละ ว่าเออ การขับรถ เอ่อ ลุยน้ำที่มันมี น้ำบนถนนแบบเนี้ย แบบเป็นถนนดำแบบเนี้ย เราควรขับรถยังไง นะครับ แล้วก็เทคนิคแล้วก็วิธีแล้วก็ข้อควรระวัง มันมีอะไรบ้าง ผมก็จะตอบในความเข้าใจของผมเนาะ อ่า เพื่อนๆก็ค่อยไป modify หรือว่าวิเคราะห์เอาแล้วก็ อ่า เลือกเอานะครับผมเลือกทำเอาว่าเออ อันไหนมันตรงกับเรา ตรงนี้เราก็ติดไฟแดงแล้วเนาะ อ่า ข้างหน้า โอเค ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับคุณผู้ชม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไป โอเค ไปชมกันเลยครับ เนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับว่าถนนตรงเนี้ย อ่า มันค่อนข้างจะ เป็นพื้นระนาบเดียวกันอยู่ ก็คือ คุณผู้ชมจะเห็น เห็นน้ำไหม ตรงพื้นกลางอ่ะ มัน มันไม่ค่อยมีเนาะ แต่ว่าน้ำมันจะไปท่วมขังตรงเกาะกลาง เอ่อ เนี่ย ก็ควรหลีกเลี่ยง ควรหลีกเลี่ยง ถ้า ถ้าเราขับเลน เลนขวาเนาะ เลนขวาเนี่ย ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าถนนมัน มันไม่โค้งมน มัน มันเอียง หรือว่ามันตรงก็หลีกเลี่ยงให้ ให้ ให้เราอย่าขับเลนขวา ให้เรามาขับเลนซ้าย ถนนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะอ้างอิงจากถนนเนาะ อ้างอิงจากถนน เวลาเราขับรถเนี่ย เราต้องอ้างอิงจากถนนนะครับคุณผู้ชม ว่าถนนน่ะมันเป็นแบบไหน อ่า อันเนี้ยเราเลยมาแล้วถนนมันไม่เอียง แต่กี้มันเอียงเล็กน้อย เกือบระนาบเลยแหละ ก็จะไม่ค่อยมีน้ำตรงเลนขวา แต่มันจะเริ่มมีน้ำตรงเลนซ้ายนะ คุณผู้ชมเห็นไหมน้ำจะท่วมขังฝั่งเลนซ้ายนะ เนี่ยแบบเนี้ยให้เราหลีกเลี่ยงการขับขี่รถเลนซ้ายนะครับคุณผู้ชม น่ะน้ำมันท่วมขัง แล้วมันจะทำให้รถเรามันสไลด์ส่ายสะบัดแล้วก็หมุน ก็เป็นอันตรายร้ายแรงนะครับ ถึงกับแบบพลิกคว่ำเกิดอุบัติเหตุขั้นร้ายแรงได้เลย เนี่ยมองไปเนี่ย ถนนมันจะค่อนข้างเอียงๆเล็กน้อยนะครับ ดูจากสายตา แล้วน้ำก็จะไหลไปเจิงนองร่วมเอ่อรวมกันที่ขอบถนน ซึ่งก็น่าจะเป็นการออกแบบของคนที่มาทำถนนนั่นแหละ เนี่ยถนนแบบเนี้ยมันเป็นถนนเอียง ถนนเอียงแบบเนี้ยน้ำมันก็จะไหลไปฝั่งซ้ายนะผมสังเกตเห็นได้เลยว่าถนนตรงนี้มันจะเอียง อ่า อ่า ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีน้ำขัง ถนนตรงนี้ตรงครับ แต่ถนนตรงเนี้ยน้ำ ถนนตรงเนี้ยมันจะเอียง น้ำก็จะไหล ไหลตกพื้นถนนไปหาไร่นานะครับ ตกขอบถนนเลย ไปไร่นาไปขอบถนน อืม พยายามดูขอบถนนดูพื้นครับ ตรงไหนมันมีน้ำขังเราก็หลีกเลี่ยงครับ หลีกเลี่ยงการไปพบเจอน้ำขัง เป็นหลุม เป็นน้ำขัง เป็นแนว เป็นแถบยาวๆเนี่ย เราหลีกเลี่ยงครับ ถ้ารถสมัยก่อนเนาะ มันไม่มีระบบ อี เอส ที ที เอส ซี เนาะ ก็คือระบบ traction control เนาะ แล้วก็ระบบ อี เอส ที ก็คือระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว เหมือนรถสมัยใหม่เนี่ย ให้เราใช้ความระมัดระวัง ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นพื้นแห้งเนาะ แต่ว่าน้ำมันก็ไหลไปเจิ่งนองที่ขอบถนนน่ะ คุณผู้ชมเห็นไหม ขอบถนนน่ะ อ่า อ่า ไหล มันจะไหลไปรวมที่ขอบถนนตรงพื้นหญ้า แล้วมันก็จะไหลลงตก ตก เอ่อ ที่นาไปเลย เนี่ยแบบนี้เราก็ขับได้สบายครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือรถที่ไม่มีระบบ อี เอส พี แล้วก็ ที เอส ซี นะครับ ก็คือ traction control นะครับ แล้วก็รักษาเสถียรภาพเสถียรภาพการทรงตัว เราควรใช้ความระมัดระวังอย่างมากมากๆเลยนะครับ ในการขับรถไม่ว่าเราจะ ไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวเนี่ย ให้เราใช้ความระมัดระวัง การขับขี่ที่ดีที่ถูกวิธีนะครับ ก็นี่ครับดูเข็มไมล์ครับ ผมขับประมาณ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อยู่ที่เกียร์หกเนาะ เป็น Ford Everest สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยวนะครับ อยู่ที่เกียร์หกนะครับ ก็ ขับประมาณนี้นะครับ ไม่ควรขับเร็ว อันนี้ยางที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นยาง เอส ที ก็คือเป็นยาง เอ่อ High Terrain นะครับ เป็นยาง เอส ที ก็คือเป็นยางถนนดำนั่นแหละ ถ้าพูดภาษา บ้านๆเข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็น ยางถนนดำ หน้าที่ของมันก็ใช้กับถนนดำ มันก็จะมีความหนึบความเกาะถนนค่อนข้างเยอะ หน่อยนะครับ ยางมันก็จะมีสามแบบเนาะก็คือจะเป็น All Terrain เอ ที แล้วก็ เอ็ม ที แล้วก็ เอส ที นะครับ เอ็ม ที ก็จะเป็นยางลุยๆนะครับ ปุ่มยาง มันก็จะใหญ่หน่อย ปุ่มยางนี่จะใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ เอ ที ปุ่มยางก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ร่องลึก เอ็ม ที ร่องลึกยางใหญ่นะครับ เอส ที ยางที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือเป็นยางเรียบร่องไม่ค่อยลึก เน้นแบบถนนดำเน้นเกาะไม่ได้เน้นลุยแบบออฟโรดนะครับ เราควรที่จะเลือกใช้ยางที่ถูกวิธี นะครับคุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าเราไปลุยมาเนาะ ไปลุยแบบ ในป่าในเขาแบบเขากระโจมเนี่ยแล้ว เราใส่ยาง เอ ที หรือว่า เอ็ม ที เนี่ย แล้ว บังเอิญฝนมันตกพอดีตอนที่เรากำลังกลับบ้าน คือผมผมขอ ขอเรียนตรงนี้เลยนะครับว่าคุณว่าเอ่อนะครับคุณผู้ชม ยาง เอ็ม ที แล้วก็ เอ ที เนี่ยมันมันไม่ถูกกันกับถนนดำ มันถูกกันกับถนนแบบดินดินลุยลุย นะครับ เอาหน้าที่มันก็คือเอาไว้ปั่นนั่นแหละ ปั่น ให้มันไปได้นั่นแหละ ปั่นดินปั่นทรายปั่นอะไรก็ว่าไป ปั่นเลนก็ว่าไป มันถึงมีการเอ่อออกแบบให้ดอกยางมันมีความลึกความใหญ่ไง เนี่ยผมไม่แนะนำให้ขับเกิน สี่สิบ นะครับ ถ้าคุณแบบ ใช้ยางไม่ถูก ไม่ถูกประเภท ไม่ถูกกับ พื้นถนน เป็นยาง เอ็ม ที หรือว่ายาง เอ่อ เอ ที เนี่ย ผมแนะนำให้ขับประมาณ สี่สิบ นะครับ อย่า อย่าถึง หกสิบ เลยครับ โอกาสสไลด์ โอกาสแบบว่า เอ่อ พลิกคว่ำอ่ะ มันมีค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างสูง แล้วมันไม่คุ้มครับ เรามั่นใจในระบบ อี เอส พี ที เอส ซี ของเราก็จริง ในรถ ในรถสมัยใหม่ แต่ว่า เอ่อ มันก็ มันก็แค่ตัวช่วยครับ มันไม่ได้แบบว่า เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือความสามารถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นอยู่กับคนขับ ไม่ใช่แบบระบบช่วย เขาถึงตั้งชื่อให้มันไงครับคุณผู้ชมว่า มันเป็นระบบช่วย มันไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันแค่ช่วย หักเข้ามา เออ เวลามันสไลด์ไป มันก็แค่ช่วยหักเข้ามา หรือว่ารักษา เสถียรภาพการทรงตัว ไม่ให้มันหมุนมันปัดน่ะ นึกออกไหมครับคุณผู้ชม อ่า เราก็อย่าไปประมาทสิครับ เราก็ขับไปประมาณนี้แหละ ถ้า ยางมันเป็นยาง เอ็ม ที แล้วก็ เอ่อ เอ ที เนาะ All Terrain เนี่ย ก็ขับประมาณนี้แหละ ประมาณ สี่สิบ แต่ไม่เกิน สี่สิบห้า อย่าถึง ห้าสิบ เลยครับ ห้าสิบ ก็ถือว่าเร็วอยู่ เพราะว่าเราก็อาจจะได้ยินข่าวที่อยู่ เอ่อ ภูทับเบิกเนาะ ที่ใช้ยาง เอ ที เอ็ม ที นี่แหละ แล้วบังเอิญ ฝนตก ถนนทางชัน ลื่นไถลมีระบบ Traction Control อี เอส พี ที เอส ซี นี่แหละ แต่รถก็ยัง สไลด์ไปชนรถ รถที่กำลังสวนมาอีกเลนนึงอ่ะ ชนประสานงากันเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห นี่อ่ะ ก็เลยเป็น เอ่อ เป็นเหตุการณ์ ที่มาเล่าสู่กันฟังว่า ยางถ้าใช้ไม่ถูกประเภทมันก็สามารถทำให้เรา เกิดอุบัติเหตุได้นะครับคุณผู้ชม